بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับบรรดาพี่น้องที่ศรัทธาในพระองค์ทุกๆท่าน ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอชื่นชมนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลย นี่แหละ ครูต้นครับถูกต้องไหม
ครับ ถูกต้องครับครูต้นครับ
ครูต้นนะ
ครับผม
นี่แหละ ผู้ศรัทธาเนี่ยเขาทำกันแบบเนี้ย
ครับ
เวลาอะไรที่บอกจะช่วยงานศาสนา ช่วยงานสังคมก็ห้อมล้อมกันมา200กว่าโต๊ะของอิหมัมมุฮัมมัด
ครับ
นี่แหละพี่น้องรู้ไหมเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาต่ออัลลอฮ์
การช่วยเหลืองานศาสนา
ใช่ครับ
ครับ
คือนบีนะบอกอย่างนี้นะครับ มันนัฟฟะซาอันมุมินกุรบะตันมินกุรบิดดุนยา นัฟฟะซัลลอฮุอันฮุกุรบะตันมินกุรบีเยามินกิยามะ ใครก็ตามที่ทำให้พี่น้องของเขาโล่งอกโล่งใจ สบายอกสบายใจ อัลลอฮ์ก็จะให้เขาสบายอกสบายใจในวันอาคิเราะห์อิหมัมมีภาระหนึ่งมีหนี้เรื่องของสุเราเรื่องโครงการต่างๆในหัวใจมันก็อึดอัด
ครับ
จะหาเงินยังไงมาสร้างมัสยิดให้ครบสมบูรณ์จะทำยังไงให้ลานมัสยิดมีหลังคามีอะไรมันก็เกิดความกังวลใจ
ครับผม
พวกเราเนี่ยมาร่วมกันทำให้อิหม่ามมุฮัมมัดเนี่ยคลายกังวลใจสบุรุษของมัสยิดนูรุนยันนะคลายความกังวลใจ ในวันอาคิเราะห์เนี่ยเขาก็จะคลายความกังวลใจครูต้นรู้ไหม
ครับผม
วันกิยามะห์เนี่ยวันที่เราฟื้นคืนชีพจากกูโบร์เราจะไปรวมกันที่ทุ่งมาชัร ทุ่งมาชัรเนี่ยอัลลอฮ์กว่าจะเสด็จมาเนี่ยพวกเราเนี่ยจะไปรอคอยอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นวันที่น่ากลัวที่สุดแล้วก็ทรมานที่สุดเพราะมันมีนรกกับสวรรค์
ครับ
มันมีแค่นรกกับสวรรค์เองแล้วก็รอคอยว่าจะบัญชีของเราเนี่ยจะรับมือขวาหรือมือซ้าย ตอนนั้นแหละคนที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเหงื่อของเขาเนี่ยจะไหลออกบางคนท่วมปาก
ครับโอ้โห
บางคนท่วมปาก
โอ้โหเยอะมากเลยครับ
อัลลอฮ์ครูต้น
ครับ
คือนี่แหละถ้าเรารู้หะดีษต้นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสบายใจว่า เราเนี่ยได้ทำให้ มูเก็มไหนสบายใจบ้างไหม
ครับมาชาอัลลอฮ์
ให้ ครอบครัวไหนสบายใจบ้างไหมเนี่ยถ้าเรามีแบบเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า วันกิยามะห์อัลลอฮ์ก็จะให้เราสบายอกสบายใจเหมือนกัน
คือยิ่งไปกว่านั้นนี่มัสยิดนี้ถ้าอาจารย์สังเกตนี่มีทั้งโรงเรียนนะอาจารย์นะ
ฮะ
มีทั้งโรงเรียน
ใช่ใช่ใช่
อนุบาลโรงเรียนฟัดดูอีนแล้วก็เรื่องของมัสยิดนะครับเรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชนเลยก็ว่าได้
ครับ ใช่คือ
ครับ
นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องนบีอพยพไปนครมาดีนะห์สิ่งแรกที่นบีจะสร้างก็คือมัสยิดนั่นก็คือมัสยิดกูบาเป็นมัสยิดหลังแรกที่นบีสร้างที่มาดีนะห์
ครับ
อยู่ตำบลกูบาจนกระทั่งมีหะดีษบอกว่าใครก็ตามที่อาบน้ำ ทำความสะอาดเรียบร้อยอาบน้ำละหมาดเรียบร้อยแล้วก็ออกไปยังมัสยิดกูบาแล้วก็ไปละหมาดที่นั่นบางรายงานบอก2 รอกะอาตบางรายงานบอกไปละหมาดก็แล้วกัน
ครับ
ผลบุญเท่ากับอุมเราะห์1 ครั้ง
การเดินทางไปละหมาดครั้งนั้นเท่ากับอุมเราะห์1 ครั้ง
แค่มัสยิดกูบา
ครับ
นะครับคนไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์ก็ จะได้ประโยชน์ตรงนี้
ครับผม
นะครับ
คือสิ่งสำคัญวันนี้ที่อาจารย์ได้ให้พี่น้องได้เล็งเห็นคือพี่น้องเนี่ยมีหัวใจที่จะมาช่วยเหลือมัสยิด
ใช่
มีหัวใจที่ผูกพันกับมัสยิดในการที่ทำความดีเสียสละในเรื่องราวของปัจจัยของตัวเองเนี่ยแหละในการที่จะให้กับมัสยิดได้พัฒนาชุมชนต่อไป
หลายๆครั้งพี่น้องบางทีเนี่ยเรายังไม่เข้าใจว่า ผู้ศรัทธาคืออะไร ผู้ศรัทธาคืออะไรศรัทธาที่แท้จริงพี่น้อง เวลาเราศรัทธาที่แท้จริงก็คือ อิมติซาลุลอาวามิรปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้
ครับ
วะจตินาบุนนาวาฮีแล้วก็ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามอัลลอฮ์มีโองการกุรอานอย่างนี้เวลาเราอยากจะรู้ว่า ทำยังไงให้ตัวเราเนี่ยได้รับการช่วยเหลือกับอัลลอฮ์
ครับ
อัลลอฮ์ก็ในกุรอานในซูเราะห์บะเกาะเราะห์อย่างนี้ ยาอายุฮัลลาซีนาอามานูโอบรรดาผู้ซึ่งที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายนี่กำลังบอกถึงเรา
ครับ
ครูต้นศรัทธาไหม
ศรัทธาสิครับ
ศรัทธาแน่นะ
ศรัทธาแต่ปากหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่หัวใจนี่เราจะรู้เหรอครับอาจารย์
ครูต้นรู้จักอัลลอฮ์ไหม
รู้จักครับ
อัลลอฮ์อยู่ที่ไหน
อัลลอฮ์อยู่ที่ไหนนะครับอัลลอฮ์อยู่บนบัลลังก์ไหม
อัลลอฮ์อยู่บนบัลลังก์ ลุกมานอัลลอฮ์อยู่ที่ไหน
อัลลอฮ์อยู่บน
บางยีสมท่านประธานของทีเอ็มอัลลอฮ์อยู่ไหน อยู่บนฟ้า
ครับ
อัลลอฮ์อยู่ตรงไหนไม่รู้อยู่บนฟ้า
ครับ
อันนั้นเป็นคำตอบ ผมจะเล่าเรื่องหนึ่ง นบีเนี่ยถามผู้หญิงคนหนึ่ง นี่เธอรู้ไหมว่าอัลลอฮ์อยู่ไหนนางชี้ขึ้นฟ้าเลย
ครับ
แล้วนบีก็บอก ไม่บอกว่าผิดแล้วก็ไม่บอกว่าถูกเขาเรียกการยอมรับของนบี ฉะนั้นเวลาใครถามเราผู้ศรัทธาตอบได้เลยอัลลอฮ์อยู่ที่ไหนอัลลอฮ์อยู่บนฟ้าแต่คำตอบว่าอัลลอฮ์อยู่ทุกที่ไม่มีหะดีษ
ไม่มีหะดีษบอกนะว่าอัลลอฮ์อยู่ทุกที่
ไม่มีหะดีษ
ครับ
แต่ถ้าบอกว่าอัลลอฮ์อยู่บนฟ้ามี
ครับ
แต่บอกว่าอัลลอฮ์อยู่ทุกที่ไม่มี
ครับ
เมื่อไม่มีแต่อัลลอฮ์รู้ทุกเรื่องอัลลอฮ์รู้ทุกที่ฉะนั้นเวลาเราจะบอกว่าอัลลอฮ์อยู่ไหนตอบเลยหะดีษซอฮีฮ์อยู่บนฟ้าอยู่ยังไงไม่รู้ จะรู้ยังไงล่ะอัลลอฮ์บอกอย่างเดียวว่าอยู่บนฟ้าผู้หญิงคนนี้ชี้ขึ้นไปแล้วนบีก็ยอมรับฉะนั้นเวลาเขาถามว่าอัลลอฮ์อยู่ที่ไหนตอบอย่างเดียวอยู่บนฟ้าอยู่ยังไงไม่รู้
ฟ้าครับ ครับ ครับ
คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
มันเกินความรู้ของมนุษย์
ไม่มีที่สติปัญญาของมนุษย์เหมือนผมยกตัวอย่างง่ายๆอัลลอฮ์ห้ามหมู
ครับ
ทำไมหมู กินไม่ได้ แต่แพะกินได้ ไม่มีเหตุผล ครูต้นเคยเจอไหมในกุรอานบอกอัลลอฮ์บอกว่าฮุริมัตอะลัยกุมุลไมตะตุวัดดามุวะละมุลคินซีร เป็นที่ต้องห้ามแก่พวกเจ้านะไมตะซากสัตว์ คือสัตว์ที่ตายเองโดยไม่ได้ผ่านการเชือด
ครับ
ที่ถูกต้อง วัดดามูแล้วก็เลือดเลือดแบบไหนล่ะดามันมัสฟูฮันเลือดที่ขณะเชือดปาดแล้วมันพุ่งออกมาเลือดเนี่ยกินไม่ได้
ครับ
แต่มีมุสลิมบางคนเอาเลือดนี้ทั้งที่อ้างว่าตัวเองเป็นผู้ศรัทธาเอาเลือดที่ไหลเนี่ยเวลาคนต่างศาสนิกมาซื้อเนื้อแม่ค้าซื้อเนื้อโลนึงนะมีเลือดไหมจ๊ะถ้ามีเลือดขอเลือดด้วยอ๋อร้านฉันไม่มีเลือดงั้นฉันไปซื้อร้านนู้น
อืม
มุสลิมบางคนที่ขายเนื้อก็เตรียมเลือดใส่ถุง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 ไว้แล้วก็แถมเนี่ยบาป
แถมเลือดให้
เพราะเลือดมันเป็นนายิสเลือดที่มันพุ่งออกมาขณะเชือด
ครับ
ภาษาอาหรับเรียกว่าดามันมัสฟูฮันเลือดที่พุ่งออกมาเอามากินไม่ได้ให้ไม่ได้
ครับ
แต่มันมีอยู่อีกอย่างหนึ่งวะละมัลคินซีร มีเนื้อหมู ทำไมอัลลอฮ์ห้ามกินเนื้อหมู มีใครหาเหตุผลได้ กุรอานก็ไม่บอกหะดีษก็ไม่บอกบอกเนื้อหมูห้ามทาน เป็นนายิส ทำไมแพะกินได้ ทำไมไก่กินได้
ครับ
ทำไมเป็ดกินได้ ทำไมวัวกินได้ควายกินได้ อูฐกินได้แต่หมูกินไม่ได้
กินไม่ได้ครับ
อัลลอฮ์ไม่บอกเหตุผล มนุษย์เราก็พยายามค้นหาหมูนะเกิดมาจากสเลดของนบีคนนั้นหมูนะมีเชื้อโรคเท่านั้นเท่านั้นต้องฆ่าด้วยไฟเท่านั้นเท่านั้นเป็นความคิดทั้งนั้นเลย แต่อัลลอฮ์และนบีไม่เคยบอกเลยว่าหมูห้ามเพราะอะไร
ครับ ครับ
ฉะนั้นเวลาคนบอกว่าอัลลอฮ์อยู่บนไม้อัลลอฮ์อยู่บนฟ้าแค่นี้แหละชาวบ้านอัลลอฮ์อยู่บนฟ้าจบ
ครับ
ไม่ต้องบอกว่านั่งยังไงอยู่แบบไหนนอนเอกเนกหรือเปล่าเราไม่ต้องไปสน
ครับ
ฉะนั้นผู้ศรัทธาเนี่ยครูต้นครับสิ่งหนึ่งที่จะ ยอมก็คือกุรอานว่าอย่างไรยอมจำนนแบบนั้น หะดีษว่าอย่างไรยอมจำนนอย่างนั้นนี่คือก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้ศรัทธา
อาจารย์จะบอกว่าของฝากวันนี้คือกุรอานที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ใช่ครับ
หะดีษนั้นมาจากแบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ถูกต้องครับ
นี่คือแบบอย่างของเราแล้วนี่คือของฝากที่เราจะได้รับจากทั้งอัลลอฮ์และท่านนบีอย่างนั้นหรือ
ใช่คือเราเนี่ยไม่เคยเจออัลลอฮ์
ครับ
นบีเราไม่เคยเจอ
หรือบอกว่าใครเคยเจอ
ก็ไม่มีใครเคยเจอแต่ซอฮาบะห์เขาเข้าใจยังไงเกี่ยวกับ
ครับ
อายะห์กุรอานเกี่ยวกับหะดีษมันก็ถูกถ่ายทอดมาหาพวกเราถึงทุกวันนี้
ครับ
เวลาเรารู้เรื่องราวในกุรอานบางอันพูดแบบไม่มีคำตอบ ครูต้นเป็นผู้ชาย มะตายครูต้นได้มรดกกี่ส่วนผู้ชาย
สองส่วน
สองส่วนผู้หญิงกี่ส่วน
หนึ่งส่วน
บอกเหตุผลไหม
ไม่มีนะ
ไม่มี
ครับ
ทำไมอ่ะทำไมอัลลอฮ์ถึงให้ฉันเป็นผู้หญิงฉันดูแลมะฉันฉันล้างก้นมะฉันฉันป้อนข้าวมะฉันไอ้บังไม่เคยมาดูเลยแต่เวลามะตายมันได้สองส่วนอัลลอฮ์ลำเอียงไหม
เราคิดแบบนี้ไม่ได้สิ
ใช่
ครับ
เรามีหน้าที่ยอม
ครับ
ในเมื่ออัลลอฮ์บอกผู้ชายสองส่วนผู้หญิงหนึ่งส่วนก็ไปตามนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ศาสนาบอกว่า
ครับ
อัลลอฮ์กำหนดมาสองส่วนผู้ชายผู้หญิงหนึ่งส่วนแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ศาสนายังมีกำหนดในวงอื่นก็คือคุณน่ะมีใจสาธารณะบ้างไหม
ครับ
เราเป็นผู้ชายได้มรดกสองส่วนไอพี่สาวเราดูแลมะตลอดได้หนึ่งส่วนเราเนี่ยจะเอาสองส่วนโดยไม่แบ่งพี่เลยเหรอ
นั่นแหละครับคือบางทีอาจจะทำความดีให้กับคุณแม่ของเราก็ได้ไอ้สองส่วนที่เราได้เนี่ย
แล้วก็มีบอกไหม ใช่แล้วถามซิว่าอัลลอฮ์บอกไหมผู้ชายได้สองส่วนเพราะอย่างนั้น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 ผู้หญิงได้หนึ่งส่วนเพราะอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นความลับ
ครับ
เป็นความลับ ผู้ชายได้สองส่วนก็รับสองส่วนอาจารย์ไม่เคยดูแลมะเลยล่ะได้สองส่วนเปล่าได้ อาจารย์มันติดน้ำท่อมล่ะมันเป็นลูกผู้ชายแต่มันติดน้ำท่อมล่ะก็ได้
ครับ
อัลลอฮ์ไม่ได้บอกเลยลูกชายติดน้ำท่อมได้หนึ่งส่วนนะ ลูกชายเป็นตุ๊ดได้ครึ่งส่วนนะไม่มีถ้าเป็นผู้ชายรับสองส่วนจะดีจะชั่วจะเลวก็มรดกได้รับสองส่วน
ครับ ส่วนครับ
นี่คือศาสนา
ครับดังนั้นสิ่งที่ได้ถูกระบุเอาไว้เป็นหลักการหลักเกณฑ์ของอันอิสลามแล้วนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
ใช่บางสิ่งที่อยู่ในกุรอานเนี่ยสติปัญญาของเราเนี่ยมันไปไม่ถึงหรอก
นะครับ ครับ
เวลามันไปไม่ถึงแล้วเนี่ยเราก็อย่าไปคิดให้เกินคำอธิบายของนบีเกินคำอธิบายของซอฮาบะห์
ครับ ครับ
เราให้หยุดอยู่ก็มีบางคนบอกอย่างนี้ครูต้นถ้าผู้ชายได้สองส่วนเวลาเขาไปแต่งงานเขาก็ได้สามใช่ไหม
มาชาอัลลอฮ์
ใครบอกอ่ะ
อันนี้
สาม
คิดเอง2 บวก 1เป็น 3
อ้าวครูต้นเนี่ยได้มรดกไปสองไปแต่งงานเท่ากับผู้หญิงได้มาส่วนหนึ่งแล้วผู้หญิงจนเนี่ยมันเอามาจากไหนล่ะส่วนหนึ่ง
ครับ ก็ไม่มีอะสิ
ไม่มีไอ้นั่นเราคิดเองอะว่าผู้หญิงเนี่ยได้มรดกมาจากแม่เขาหนึ่งส่วนสามีได้มาจากนี่สองส่วนมาบรรจบกันก็ครบ
ครับ 2 ส่วน 3ส่วนครับ
ฉะนั้นก็จะลงตัว
ครับ
นั่นเราคิด
ครับ
นั่นเราคิด
คิดเอง
ใช่
นะครับดังนั้นเรื่องราวของศาสนาวันนี้นะครับไม่สามารถที่จะคิดเองได้วันนี้นะครับสิ่งที่อาจารย์ยูซุฟพงกาวีได้เน้นย้ำนะครับของขวัญแด่ผู้ศรัทธาในวันนี้นั่นคือหลักการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับเรา
ครับ
ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
ใช่คืออะไรก็แล้วแต่พี่น้องเราต้องเรียน
ครับ
และให้เข้าใจสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องขอบคุณ ถ้าเราได้เข้าใจศาสนาได้ฟังศาสนานะนบีให้หะดีษอยู่ต้นหนึ่งครูต้น
ครับ
ไมยูริดิลลาฮุบิฮิคอยรอนยูฟักกิฮุฟิดดีนใครถ้าอัลลอฮ์ปรารถนาให้เขาได้พบกับความดีอัลลอฮ์จะให้เขาเข้าใจศาสนา ฉะนั้นเวลาเราได้ฟังศาสนาแล้วมันปลื้มมันสบายใจโอ้นี่นบีว่าอย่างนี้อัลลอฮ์ว่าอย่างนี้มันจะเข้าใจโดยที่มันตรงกับสูตรที่นบีวางไว้
ครับ
ฉะนั้นเราจงภูมิใจนะครับ ถ้าเราได้ทำความดีนั่นแหละแสดงว่าอัลลอฮ์ให้เราเข้าใจศาสนามีคนเกิดมาเป็นมุสลิมเยอะ แต่เวลา ต้องเลือกระหว่างคุมหัวกับไปทำงานโรงงาน
ครับ
บางคน เลือกที่จะเอางานแต่ไม่ยอมคุมหัว นี่แหละคนคนนี้ยังไม่เข้าใจศาสนาหรอก
ครับมาชาอัลลอฮ์
เขายังไม่เข้าใจ
ครับ
คนนะถ้าเข้าใจนะพี่น้องไม่ต้องห่วงหรอกถ้าจะแลกศาสนาเนี่ยก็ในกุรอานบอกเยอะ คนเราเพื่อผลประโยชน์นะวะยัสตารูนะบิฮีซามานังกอลีลา ยอมแลกศาสนาด้วยคุณค่าเล็กน้อย มี ฉะนั้นวันนี้ลองดูสิถ้าเขาบอกว่าไม่คุมฮิญาบห้ามเข้าทำงานไม่ไปทำดูสิให้มันอดตาย
ครับ ต้องยืนหยัด
อัลลอฮ์ครูต้นแมวนะแมวอ่ะมันพูดได้ไหม
ครับ ไม่ได้
มันมีญาติไหม
ไม่มี
เรานี่พูดได้มีญาติเดินไปไหนได้โกหกได้กระแดะได้ทุกเรื่องเราจะไม่มีกินเชียวเดียวเหรอ
ครับ
ทำไมแมวมีกินน่ะ ทำไมแมวมีกิน
แมวนี่แค่ร้องเมียวเมียวเองนะ
อ่ะก็อัลลอฮ์ให้ริสกี
ครับ
ฉะนั้นเราเกิดเป็นคนอ้าวไปทำงานไม่ได้ขายกล้วยทอด
ขอ
ไปขาสิให้อร่อยอร่อยอ่ะ
แค่ออกไปแสวงหาค่รับ
ใช นี่เราบางทีทำอะไรก็ไม่ค่อยอร่อยแล้วไปขายมันเจ๊ง
ครับ
ฉะนั้นวันนี้ลองทำสิอะไรก็แล้วแต่ทำด้วยใจแล้วก็เอาหลักธรรมของอิสลามมาหนึ่งต้องสะอาดสองทำได้หัวใจแล้วที่ฉันขายข้าวต้มมัดเพราะฉันไปทำงานเขาบอกว่าต้องคุมฮิญาบถ้าไม่คุมฮิญาบทำงานไม่ได้ฉันขอเลือกอัลลอฮ์
มาชาอัลลอฮ์นะครับถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละจะให้ของขวัญกับเรา
ใช่ คนผู้ศรัทธาเนี่ยเขาจะเป็นแบบอย่าง
ครับ ครับ
ฉะนั้นเวลาเราบอกเป็นผู้ศรัทธาเนี่ยมันจะมีตามมาเลยข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าเต็มไปหมดเลย
ครับ
มันไม่ได้หยุดแค่เราจะมาพูดคืนเดียวหรือครึ่งชั่วโมงพอ
ครับมาชาอัลลอฮ์นะพี่น้องนะวันนี้นะครับสิ่งครับผมอาจารย์ครับสิ่งที่อาจารย์ได้เน้นย้ำนะครับในเรื่องราวของของขวัญแด่ผู้ศรัทธาในวันนี้นะครับนั่นคือการที่เรานั้นจะต้องยืนหยัดเพื่อที่จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมอบในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรา
อ้าว คุณต้นว่าต่อเลยครับ ผมยกตัวอย่างพอดีเห็นหน้าพอดีฮัจญะห์มาลีมหมัด
ครับ ครับ
ครูต้นรู้ไหมเป็นผู้หญิงที่หมอต้องการจะผ่าแล้ว
จะผ่าแล้วนะ
ผ่าหัวใจ
มาชาอัลลอฮ์บายพาสเนี่ยนะ
ไม่ใช่เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรฮัจญะห์มาลี
บอลลูน
ลิ้นหัวใจอะไรนะ
ลิ้นหัวใจรั่ว
หมอจะต้องผ่าแล้ว
ครับ ครับ
แต่แก บริจาคไม่หยุดเลย
มาชาอัลลอฮ์
ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยมากินไม่รู้กี่อย่างแล้ว
มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์นะ
ฉะนั้นวันนี้เชื่ออัลลอฮ์ให้สุดใจไปถามฮัจญะห์มาลีอาจารย์ฉันเชื่อคำสั่งของอัลลอฮ์ฉันเชื่อคำสั่งของรอซูลหมอตามตัวไม่ไป
นี่ของขวัญที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้
ลิ้นหัวใจ รั่วสองอัน
มาชาอัลลอฮ์
หมอไปหาหมอหมอนัดไม่ไป
ครับ
แกบริจาคเลยแอบบริจาคบริจาคบริจาคแข็งแรง
รอผ่า
ฉะนั้นวันนี้ให้พวกเราได้รู้เลยนะครับว่า
ครับ
ถ้าเราประกาศว่าเป็นผู้ศรัทธาเนี่ย
ครับ
เราจะต้องเดินตามแบบไหนเอาไปดูอีกอายะหนึ่งครูต้นครับ
ครับอาจารย์ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวผมมีรายการในจอทีวี
ครับผม
ถ้าครู
กี่โมงครับนี่รายการ
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งนะครับตรงนี้ก็ สองทุ่มยี่สิบห้า แล้วนะอาจารย์นะ
ไม่เป็นไรโทรทัศน์ผมเอง
ครับ มาชาอัลลอฮ์นะครับ
คือถ้าครูต้นสนใจก็ประสานกับอาจารย์อาดัมครับ
มาชาอัลลอฮ์นะครับ
อัลลอฮ์กล่าวอย่างนี้ครูต้น
ครับ
ยาอายุฮัลลาซีนาอามานูโอ้ผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย อิสตาอีนูบิศอบรีวัสซอลา เวลาเราจะขออะไรต่ออัลลอฮ์เนี่ยให้ขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์ทำไงอดทน
ครับ
อดทนอาจารย์เนี่ยนะ ลูกทำไมมันเกเหลือเกินอดทนขอดุอาอาจารย์สมิธเล่าให้ผมฟังอยู่หนึ่งคน ลูกใส่ทอง แม่บอกไปเถอะ ลูกเถอะลูกเอ๋ยถอดทองเถอะลูกผู้ชายลูกเอ๋ยถอดทองเถอะไม่ถอดรู้ไหมเฝ้าขอดุอาเข้าบอกกับลูกตลอดเวลาจนกระทั่งวันตายเนี่ยวันที่แม่จะตายลูกยอมถอดทอง
ยอม
เขาอดทนไง
ครับ
วันนี้ลูกติดน้ำท่อมลูกแก ลูกอะไรก็แล้วแต่จงอย่าหมดหวังพี่น้อง จงอย่าหมดหวังเราจงมีความหวังลูกเราสักวันหนึ่งจะเป็นคนดี ลูกเราจะเป็นคนดีคนที่ใส่ทองมาทั้งชีวิตจนกระทั่งแม่น่ะปางาบจะตายแล้วแม่บอกกับลูกว่ายังไงลูกเอ๋ยถอดทองได้ไหมลูก ลูกยอมถอดทองวันที่แม่ใกล้จะเสียชีวิต
ครับมาชาอัลลอฮ์
ทำไมอ่ะก็นี่ไงวัสตาอีนูอะไรนะ อิสตาอีนูบิศอบรีอดทน อดทน วัสซอลาติและก็การละหมาด ฉะนั้น เราบอกลูกอาจารย์ลูกเราแค่บอกอย่างเดียวเลยลูกละหมาด
ครับ
ครูต้นจำไว้เลยนะครูต้นมีเมียยัง
ยังครับยังไม่มีภรรยาครับ
งั้นไปอยู่กับอาดัมได้
ครับผม มาชาอาจารย์
คือเวลา เราละหมาดเนี่ย
ครับ
อัลลอฮ์ให้สูตรไว้อย่างหนึ่ง อินนัสซอลาตะตันฮาอานินฟะชาอิวัลมุงกัร การละหมาดเนี่ยห้ามความชั่ว
ครับ
ฉะนั้นละหมาดให้ครบเวลานะพี่น้องผมแปลหลายที่แล้วใครละหมาดครบ5 เวลา ไม่ทำซีนา
ละหมาดครบ5เวลาเรียกได้ว่าความชั่วไม่แตะเลย
อัลลอฮ์จะปกป้อง
ครับ
แต่มีเงื่อนไขนะ5 เวลานะให้ตรงนะ สมมุติเที่ยงครึ่งได้เอา 3:30อาเซฟเอา มักริบ 6:30รักษาเวลาไว้แล้วก็ อัลลอฮ์ซอฮาบะห์ถามนบีหลังจากที่อัลลอฮ์ประทานอายะห์นี้ลงมาอินนัสซอลาตะตันฮาอานินฟาชาอิวันมุงกัรแท้จริงละหมาดห้ามความชั่วครูต้นรู้ไหมซอฮาบะห์หานบีนบีเนี่ย ละหมาดยังทำชั่วอยู่เลยนบีบอกไงสตันฮาสตันเอาหน้าละหมาดต่อไปเถอะเขาจะเลิกความชั่วเอง
มาชาอัลลอฮ์มันเหมือนรู้สึกกระด่างใจนะ
โอ้โห
รู้สึกแบบว่าละอายแก่ใจในการทำความชั่วนะ
นี่แหละครูต้นชีวิตของคนเราเนี่ยเวลาเราประกาศว่าเป็นผู้ศรัทธาเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เกิดมาชื่อซุป ชื่อ ยูซุฟชื่ออิบรอฮีมชื่อสุไลมานแต่มันมีอะไรอีกเยอะ
ครับ
อัลลอฮ์ให้กับผู้ศรัทธายังไงอะเวลาเราทำแบบนี้สิ่งที่อัลลอฮ์ตอบแทนคือสวรรค์ครูต้นรู้ไหมสวรรค์ของอัลลอฮ์เนี่ย มัน มาลาไอนุนรออัต ตาไม่เคยเห็น
ครับ
ว่ามันสวยขนาดไหน
ไม่มีใครเห็นแน่นอน
เราก็ได้ยิน
ครับ
หูไม่เคยได้ยิน แล้วหัวใจครูต้นก็คิดไม่ถึงหรอกในกุรอานอาจจะบอกว่าในสวรรค์มีแอปเปิลครูต้นก็อ๋อแอปเปิลฝรั่งเศสแอปเปิลอเมริกาแดงอย่างนั้นก็มองแค่นั้นแต่ในสวรรค์ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
ชื่อเหมือนแต่ตัวไม่เหมือน
ครับไม่มีใครจะจินตนาการและก็เกินคำบรรยาย
ใช่ครับครูต้นครับ
นะครับ คืออันนี้เนี่ยเป็นของขวัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมไว้ให้กับเรา
ใช่ใช่
นั่นคือสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้ใครหลายๆคนอยากไปรับของขวัญชิ้นนั้น ใครหลายๆคนอยากไปสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องถามกลับไปซิว่าเราทำอะไรให้ได้รับของขวัญชิ้นนั้น
ใช่พี่น้องครับ อย่าลืมนะครับชีวิตของเราเนี่ย ปัญหามันเกิดกับทุกคนแหละครับ
ครับ
ไม่มีบ้านไหนไม่เคยเจอปัญหา อัลลอฮ์นบีบอกมายาซาลุลบาลาภัยพิบัติเคราะห์กรรมมันจะยังประสบบินมุมินวัลมุมินะทั้งมุมินชายมุมินหญิงเลยฮัตตายัลกอลลอจนกระทั่งเขาไปพบเจอกับอัลลอฮ์แหละ
ครับ
ไปพบเจอกับอัลลอฮ์ไม่ใช่ว่าโอ้โหให้3 วันสบายวันที่ 4ทุกข์มาแล้ว ครูต้นเคยทุกข์ไหม
เคยสิครับมนุษย์เคยทุกข์ทุกคนครับ
เคยทุกข์
ครับ
บอกได้ไหมเรื่องอะไร
มาชาอัลลอฮ์คือเรื่องที่ทุกข์ที่สุดนี่ต้องเป็นเรื่องเข้าห้องน้ำนั่นแหละนะเพราะว่าต้องไปปลดทุกข์
อ๋ออย่างนี้ TM ต้องการตัว ฉลาดแบบนี้ TM ต้องการตัว
<laughs> ครับผม มาชาอัลลอฮ์นะครับ
ครูต้นครับผมก็ต้องขอมาฟกับพี่น้องนะจริงๆแล้วมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะพูดคุยก่อนจากกันผมขอดุอาให้ทุกคนที่มางานนี้นะครับ
ครับ
ร็อบบานา ฮับลานามินอัซวาญินาวะซุรรียาตินากุรรตะอะยุนวะจะอันนาลิลมุตตะกีนะอิมามา พี่น้องรู้ไหมดูอาของนบียังน่าพิศวงเลยบางดูอา นบีใช้ ร็อบบานา พวกเราแต่บางดูอา นบีไม่อ่านเอาไม่อ่านนาบางทีแบบอัลลอฮุมมักฟิรลี แปลกทำไมอ่ะนบีไม่ขอให้พวกเราให้หมดอ่ะทำไมดูอาต้นนี้ใช้นาทำไมต้นนี้ใช้นี่คือสิ่งที่เราต้องขนขวาย ทำไมนบีถึง อัลลอฮุมมักฟิรลีวารฮัมนีวะอาฟินีวารซุกนีนี่แปลว่าฉันคนเดียวเอ๊ะดูอานบีทำไมมีแต่นีนีแต่บางต้นร็อบบานาไม่ร็อบบานีล่ะ นี่คือสิ่งที่เราต้องติดตามอินชาอัลลอฮ์นะครับ เหตุผล แล้วก็ความสำคัญดูอานากะนีมันคืออะไรแต่พวกเราเวลาไปดะออคนตาย ทุกอันใส่นาหมดเลยนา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 อันนี้แต่งเอง แต่งเองทำไมนบีถึงบางต้นนาบางต้นนี่ นี่คือความมหัศจรรย์เรื่องของดูอา
ครับผม
ฉะนั้นดูอาที่ผมขอเมื่อกี้นะครับมาจากอายะห์กุรอานร็อบบานา ฮับลานามินอัสวาญินาวะซุรรียาตินากุรรอตะอะยุนวะจะอันนาลิลมุตตะกีนะอิมามาผมขอแบบนี้ว่าโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้กับพวกเรา อะไรมินอัสวาญินา คู่ครองครูต้นยังไม่มีคู่ครองผมขอดุอาต้นนี้ให้ครูต้นด้วย
อามีนครับ
โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้กับเรามีคู่ครองแบบไหน กุรรอตะอะยุนมองไปแล้วสบายใจครูจ้นไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งโอ้โหเนอะ บ้านนี้ละหมาด
ครับ
ผู้หญิงคนนี้แอบรู้มาว่าละหมาดออกนอกบ้านคุมฮิญาบนี่แหละเขาเรียกกุรอตะอะยุน
ครับ
แล้วก็วะซุรียาตินาแล้วก็ให้ลูกๆหลานๆเป็นอะไรเป็นกุรอตะอะยุนเหมือนกันมองไปแล้วสบายอัลลอฮ์เด็ก2 ขวบผมเห็นหลานบางยีสมอาบน้ำละหมาดมาก้มละหมาดก้มเงยก้มเงยก้มเงย 2-3 ขวบปลื้มใจไหม
ปลื้มใจครับ
2-3 ขวบก้มเงยเดี๋ยวก็ก้มเดี๋ยวก็เงยเดี๋ยวก็วิ่งไป
ครับ
ต้นนี้แหละ ภรรยาละหมาดนำลูกละหมาดเราไปสู่เรา
ครับ
เราอยากได้ไหมล่ะ อ่านดูอาต้นนี้นะครับใครที่ยังรู้สึกว่าลูกเก รู้สึกว่าหลานเกหรือยังหาคู่ครองไม่ได้ร็อบบานาฮับลานามินอัสวาญินาวะซุรียาตินากุรรอตะอะยุนวะจะอันนาลิลมุตตะกีนะอิมามาครับ
มาชาอัลลอฮ์นะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงตอบรับดุอาที่ท่านอาจารย์ยูซุฟพงกาวีได้ขอให้กับพี่น้องทุกท่านในงานนี้นะครับรวมถึงตัวของท่านอาจารย์ด้วยนะครับครับก็ยาซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับวันนี้ท่านอาจารย์ยูซุฟพงกาวีนะครับที่มามอบสาระความรู้ให้กับพี่น้องนะครับเดี๋ยวท่านมีภารกิจที่จะต้องกลับไปทำรายการนะครับทางช่องสถานีโทรทัศน์นิวทีเอ็มต่อนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ
ครับผมขอ จบดูอาจบคำพูดนะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย
สำหรับวันนี้ก็ยาซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านในวันนี้นะครับที่มาร่วมสนับสนุนนะครับ การสร้างอาคารมัสยิดนะครับแล้วก็ในเรื่องของการจัดหารายได้ให้กับโรงเรียนของมัสยิดนูรุลญันนะห์นะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับตอบแทนความดีงามให้กับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับขอให้มีริสกีเพิ่มพูนนะครับทุกดุอาทุกอามันนั้นเป็นที่ตอบรับจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและที่สำคัญนั้นขอให้นะครับมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนั่นเองนะครับวันนี้ก็ยาซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนความดีงามพี่น้องทุกท่านนะครับ ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะ